Boom headshot!
เปิดโหมด spectator ไม่ได้เหรอ
ดูเป็นรายคนไปเลย
ดูยูเวอร์หมอไม่ทันเนี่ย
ดูจากหมอหรือไงเนี่ย
เอาแล้ว เอากูสำคัญนะ ใครตายบ้างแล้วเนี่ย โอ้โหตายไปสามแล้วบากะ หมอล่วงไปแล้วด้วย
โอ้
โอ้ตาย5 คน 3-1
หมดแล้วค่ะหมดแล้วตายหมดแล้วหกคน
ถอยกลางเรียบร้อยแล้วนะฮะเจอไว้
ไว้เอาปะ
เปิดมาก็แย่แล้วนะ
เอาคุณ Spoie เงียบไปเลยวะเฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวนะครับ HB คุณประสิทธิ์ในตำนานนี่ครับ
ดีเลย
ไม่ต้องมา
ลด 50% นะฮะ
ดีเมื่อกี้เห็นโอเวอร์แวบ
ครับ RS นะฮะ
ๆติ๊กกี้นี่ใครเอ่ยอ๋อ บอกละ
พีเพิ่งจะ40เท่านั้นเนอะ
โอ้โห ไปรีเราเตอร์มารู้สึก ping ไอ้นิวจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่า มาวิสเนี่ย
มาวิ
ตอนแรกมัน100กว่านะตอนนี้300แล้วอะ
สเกลจะยิงโดนไหมเนี่ย
<laughs>
จะยากแล้วจังหวะนี้
น่าจะแย่
โอ้หมอ ซ้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ตายซะก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอลมันไป
อาร์เอสสูกดยูเบอร์นะครับจังหวะนี้ ทวง
แอลไปพูดกวนเขาทำไม
ปล่อยที่สอง คุณแอลปล่อยเข้าไปแล้ว
เห็นพูดอยู่ในช่องเกม <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮดบี
กวนเขาอ่ะ โอ้หมอฮาร์ด
เอ๊ะรอบนี้ที่ตายนี่ต้องรอ
เอ้า
เอ้า
ปัก เอ้าโถ
อาจารย์
ตะกี้สตาร์แบบ
หมอหมอหนีไปหมอไม่ทัน
กับหมอ CR ได้ฮะ
ก็แพ้อย่างรวดเร็ว
เครียดเลยนะ
เร็วมากอ่ะ
เจอเฮดบีเข้าไปโอ้ย
ก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ชัวร์
พยายามล็อกเก็ตจำสติ๊กที่จำไปกันใหญ่นะ
ต้องมาติดตามหมอโอเคโอเค
กินสละไหมคะหวานหวาน
ละ <laughs> ละ
โอ้ยเปรี้ยวปากเลยคุณ
โอปากะเหนียวแน่นนะฮะ5-4จังหวะนี้
เออว่าได้แล้ว แล้ว
สตาร์เดสโหดจริงๆโอ้
ประสิทธิ์อ้าวประสิทธิ์โดนลุมตาย
บากะเอาคืนนะเหลือ5-1 ไม่ลอง เอาได้แล้ว
เอ้าคุณแอลก็ยังก่อกวน
อากาศได้คลีนะฮะเห็นอย่างนี้
ประสิทธิ์ FC
ประสิทธิ์ทำไรฮะประสิทธิ์
คุณ Spoie เขาแสดงตัวค่ะเขาพิมพ์ไปบอกว่าประสิทธิ์ FC นะคะ <laughs>
ประสิทธิ์นี่สึกกระชะงักนะฮะโลเอาไม่เป็นเลยทีเดียว เขาเดินจริงๆนะเนี่ย รอเฟสมาถึงก่อนนะครับไม่แน่นะฮะรอเฟสมาถึงก่อนนะฮะ ร่วงก็ได้ แมนดอเฟสไปแล้ว
โอ้
ดูเบอร์ร้อยทั้งคู่หรือเปล่า
แอลก็ไปพูดกดพูดในเกมเขาทำไม
เออเขาเล่นกันอยู่แอลเงียบ
คุณพูดในนี้แล้วเขาจะได้ยินไหม
ไม่ได้ยินครับ
ไม่เอาเกรงใจ เดินแอลใหญ่
Spoie อ่านอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ดูยูเบอร์นี้ฮะ
วันนี้เรามี guest พิเศษนะคะคุณหมอ
กด
RS ผู้ เป็นมาสคอตของบากาแคน
เป็นวัดสอนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งนานแล้วค่ะคุณไม่รู้ตัวเขายกเป็น princess ของออฟเลยนะ จริงนะ
ไม่ส่งไม่ถามนะฮะ
<laughs> คุณหมอคุณน่าทนุถนอมนะคะตอนนี้ก็ อยู่กับเราสองคนที่จะ Spoie เจ้าเดิมกับ ไปที่ท่านมา คุณแอลก็ยังเป็นผีสิง
เป็นไรมันวะครับ
ผีสิง map ไปเรื่อยๆนะพูด
<laughs>
<laughs> ท้าสายท้ายาก เดี๋ยวก่อนหมายถึงยังไงเนี่ย
มีหลายตาครับ เฮ้ยจังหวะนี้เข้ามาแล้วหาจะกดไหม
เอาแล้วเอาแล้ว โหเต็มแล้วไม่กดนี่เสียฟรีเลยนะ
เดี๋ยวจังหวะยังไม่มา
ถ้าหมอใกล้ตายนี่ก็ควรใช้นะคะ ไม่ต้องไปทนรอถึงจังหวะก็ได้นั่นไง
โซเจอร์คลิกนะฮะ
เหลือคนเดียวคุณหมอ
อ๋อวิ่งสิหมอ
คุณหมอ
ไปเลย
อ้าวเฟสทีฟยูเวอร์ซอง
โอ้ โถ
นั่นหมอวิ่งเข้ามาจะ หลบหลบสิหมอหลบโอ้ยคุณหมอรอดนะ
ตาตะกี้มันมึนๆนะฮะ
<laughs>
หมอไม่มีใครกดเลย
หมอไม่ได้กดใช้สักครั้งเลยครับ
ไม่ได้กด
ไม่
ผมว่าคุณมาวิสนี่คือเขายิงไม่โดนจริงๆอะครับ
ฝั่งนู้นเขาเก่งเกินไป
ไม่ปิงเยอะด้วย
ไม่ฝั่งเรา บากะก็เก่งนะ
มาวิสนี่ก็โอเคนะถ้าเกา
มาวิสเขายิงไม่โดนผมว่าคะแนนอ้าวอาร์เนสุปิวไปแล้ว
วิ่งขึ้นมาจ้าเอก็โดนอัดหน้าไปนะ
บากะต้องเสียไฟกลางในจังหวะนี้ต้องถอยแล้ว ไม่ถอยแล้วครับ ถอยเลยเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ในคุณถามตอนเมื่อกี้ตอนจะลากมาเป็นเกมบอก ช่วยแคสหน่อยบอกจะดีเหรอครับแล้วทำไมตอนนี้มันเป็นอย่างนี้วะ
เราที่สุด
พูดเยอะกว่าคนอัดอีกอ่ะ
ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะฮะ
คุณหมอคุณท้องเอทีฟนะ
อ้าว
ผมว่าไม่ตอนนี้คงเจ๊งอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าฝั่ง HB เขามียูเบอร์พร้อมนะไฟสุดท้าย
ลุกมา
ผมมแฟกครับ
เอาไว้สุดท้าย
ยังไม่ถึง
ยูเบอร์ไปแล้วครับสำหรับ HB
อ๋อจิกกี้หลับไปแล้ว
ไปนิ่มนะฮะนิ่มนิ่มไหม
กันได้ไหมซิคอน หลับไปอีกแล้ว
ประสิทธิ์ HB เรียบร้อยฮะ มาวิสยิงไม่โดนนะ
ที่จริงก็กันได้นะถ้าเกิด
ถ้าฮาร์ดดิสก์ไม่
ไม่หมายถึงว่าแบบเมื่อกี้นะไม่หมายถึงตาเมื่อกี้นะ บอกเฉยๆว่าถ้าสมมติว่าศัตรูเข้ามายึดนี่ถ้าทีมเดียวกันไปยืน บนจุดมันก็จะกันได้นะ
ใช่
ไม่ไหวมั้งครับ
แต่มันก็ไม่ไหว
แต่ คนที่ยังไม่ค่อยรู้เพราะไปเล่นนี่คนเขาก็ไม่ค่อยยืนกัน นะ
ก็คือยืนกันไว้แต่ว่า
มันอย่างอย่าง
เขาจะยิงตายซะก่อน
ยืนอยู่จุดเราเนี่ยแหละมันก็จะแคปไม่ได้
จะยิงเขาจะยิงตาย
มันจะขึ้น
เขาจะยิงเราตายก่อน
ใช่ใช่เขาจะยิงเราตายก่อน เขาก็เลยไม่ยืนกัน
มันก็ยังมันก็ยังถ่วงเวลาให้เพื่อนเรามาซ้อนได้ถ้ามัน
เวลาแข่ง respawn มันช้าแบบว่าถ้าเราตายเยอะเกินก็นะ
ต้องสิ้น
เพื่อนเราก็คงเกิดไม่ทันเหมือนกัน
ไป
โอ้ยหมอฮัท
ประสิทธิ์ร้องหาเมดิกแล้วนะเลือดติ่ง
ฮาร์ดเดสุไปอีกแล้ว ฮาร์ดเดสุจากเราเร็วเกินไป
หมอฝั่งเฮดบีนี่รู้สึกจะปลอดภัยเกิน
พีก็ล่วงเหมือนกัน เฮจีก็ล่วงเหมือนกันตะกี้
โอ้ยโอ้ย
ดอเฟส
เกือบไม่รอดครับ
ดอเฟสสวยนะ
โอ้โห หัวเราะกันใหญ่
อย่าหมอมายูเบอร์กันใหม่ นะฮะ
อ๋อหมอโอ้ย
ปาวิ
อาหลับไปแล้วมาวิ
อูมา ทันตามมาก
ไม่ถึงปิงจะเยอะเขาก็ไม่หวั่นนะคะ
ว่าคะแนนเหลือผมมันยิงไปแค่5 คนเองนะ เออเป็นลม
เป็นลมกันหมด
มา เป็นลมล้มพับกันโอ้โห หมดทีมอีกแล้ว <laughs> หมดทีมอีกแล้ว
กลับ ตาเกิดแล้วนะ
แล้ว
คงต้องไปกันจุดหลังแล้วแหละ
ลุยคนเดียวก็ไม่ไหวนะ
บากะต้องใจเย็นหน่อยนะฮะลุยกันเดี่ยวๆอย่างนี้ อันตราย
อันตราย
ว่าทำเสียงกันด้วย <laughs> ผมจริงจังเนี่ย
เสียงอะไรก็เสียงปกตินี่คะ
ผมจริงจังเลย
เหลือกตาไปมาจริงๆนะคะ
<laughs>
อันตราย
ตาถึงก็ต้องควักเอาเฮฟวี่ออกมานะฮะ ป้องกันรับ
ดีอาโดนทิ้งไว้อยู่คนเดียวนะทิ้งหมอได้ไงเนี่ยอ้าว อ้าว
แต่ PR ก็อยู่ดีอยู่ดีนะเขาก็ไม่ปลอดภัย
เมื่อกี้จะตามไปฮิวแล้วเออ คุณประสิทธิ์ตายไปต่อหน้าต่อตา
คนไข้หายไปนะ คนจากไป
<laughs> อึ้งเลยทีเอาโหมาสองทางนี้ก็ต้อง
PR เรียบร้อย
บายบายแล้วล่ะ
ระดับบัญชีจ้ะ
ทวิตเตอร์มาสองทางเลยนะซิทคอนมาทางจิกกี้มาทางนะ
ต้องอย่างนี้ต้องบุกมันต้องบุกอย่างนี้สิวะกะ
ยิงมาแบบว่าเข้ามุมสามเหลี่ยมไปเลยนะหนีไม่พ้น
ซิกอน ซิกอนสละ แอลไปซับเติมเขานะครับ
เขาก็เปลี่ยนได้สิหรือเปล่าใช่ไหม
ได้ได้ตามกฎก็ได้ มาวิท มาวิทสู้อ้าวไปแล้ว
เขากฎรอบกฎการแข่งรอบนี้นี่ไม่มีกฎว่าห้ามเปลี่ยนใช่ไหมอาชีพ
ตามกฎหลักเขาก็เปลี่ยนได้นะ
อีเอ้ยเลือด มากันพอยแต่เลือดจะไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ได้ไปแล้วกลับไปหาเลือดก่อนไหม
ได้ ของจริงนะ ตาเปลี่ยนเฮฟวี่ออกนะใช้เฮฟวี่ต่อ
อืม แข่งกันแคปนะ
กะเอ้ยยูเบอร์เรียกมา 10ทั้งคู่
ละ สี่คน
โอ้โหบาวิสเจ็บแล้ว อากาศยังอยู่ยังอยู่
ส่งเสียงเป็นระยะระยะนะ
อ้าวโอ้โห
โอ้โหหาที่สุด
อีกแล้วอ่ะ นิดเดียวเอง
กระจุยมาแล้ว ไหนหัวในตัวเก็บกลับไปด้วยกลับไปต่อที่ฐานไว้
ถ้าตะกี้ฮาร์ดยังอยู่อาจจะได้ได้ไหมได้ไหมโอเคฮะ
เกมพลิกซะงั้นอ่ะ
มันไม่ง่ายๆนะฮะสู้กับบากะนี่ไม่ง่ายนะ
โอ้ย คือพูดในฐานะที่เป็นมัสคอตแทนอะไรอย่างเงี้ยว่าเชียร์แคร์ตัวเองเนาะ
ครับได้เป็นมาสคอตนะฮะ
เป็น princess
พูดฐานะคนพากย์เฉยๆฮะ
เป็น princess
พรินเซสอะไร
อ้าว
พรินเซสนี่มาไง
ฉันเชื่อเดี๋ยวต้องมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคุณแน่นอน
ไม่มีหรอกฮะ
มีเดี๋ยวคอยดูดิ
ใครเขาฟังหรอกฮะ
สนันปะสนันปะ เดี๋ยวถ้าชนะให้กิฟต์ที่ผมมาไปเหน็บติดทุกวันเลย ลายดอกไม้อะไรอย่างงี้ป่ะเดี๋ยวไปเดินหาแถวตลาดนัดให้
เดี๋ยว ผมคงไม่ใส่หรอกฮะโถ
ก็ติดเก๋ๆไปมหาลัยไงใครชอบจ้า คุณ Spoie ขำงี้หมายความว่าไงล่ะ
ปล่อยขับไปได้ไงฮะ ไม่ให้เกียรติผมเลย
ก็บอกอาจารย์บอกว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเออ
จะเดินไม่สะดวกเอานะฮะ
เจออาจารย์ผู้ชายแล้วก็บอกว่า
เสยผมข้างหน้าดีแล้วก็เอากิฟหนีบไง เดินจะตายโอ้ ใครๆเขา
เรา
อ่ะ
กลับไปที่เกมก่อนดีกว่านะฮะจังหวะนี้
ระวังเจออาจารย์ผู้ชายแล้วก็บอกว่ามาหลังห้องน้ำกันไหมครับ
นี่ ยังนะ
เดี๋ยวเชื่อ
บอกแล้วไม่ต้องตอบสิครับ
อะไรเนี่ย เอาค่ะโปรนอสไปแล้ว
ปาสิบโดดมาแล้ว
นั่น
ฮาร์ดจะรอดไหมรอดรอด
ด้วน
อ้าวปากาแบ็คแคม
อานี่ยูเบอร์เต็มแล้วนะและทางฮูดฮาร์ดยังไม่เต็มมา54
ไป เลย
55 61
ยังทันนะยังทัน มาวิสไปป่วนอ่ะ
โดนแล้วนะ
อาต้องโดนฟอสไปนะฮะ
โดนแล้วให้คุณประสิทธิ์ไปไล่
เอา ฟรีนะฮะ
มาวิทตายไปแล้ว
เราป้องกันพอยกลางไม่ได้นะ
โอ้
หอฮาร์ดต้องบุกคืนแล้วบากะต้องบุกคืนแล้ว
โอ้ ตรงจุดกลางนี่เลือดหนองนี่กระเด็นกระดอนไปหมด
แล้วหมด
ทั้งเลือดทั้งหนอง
ทั้งเรื่อง
โอ้พูดแล้วหิวซุปอ่ะเดี๋ยวไปอุ่นซุปข้าวโพดกิน
หนองเนี่ยนะ หนองเนี่ยนะไปอุ่นข้าวโพด
ก็มันเหลืองๆว่าเหมือนสิวเวลาบีบอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าพูดเลยคุณกลับไป
โอ้โห
กลับไปกลับ
กลับมาที่เกมนะฮะ
คุณหมอไอเอ็กทำไมคุณ ชอบชวนออกทะเลนะคะ
ใครชวนวะ
โอ้ยสกอร์เปียม
หมอฮาร์ดถอยก่อนไหม รอดรอด เราเพิ่งเห็น CR ตายไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ
คุณเชียร์แต่คุณฮาร์ดสื่อนี่คุณไม่ดูคนอื่นเลยเดี๋ยวคนเขาก็จับไปจิ้นหรอก
หมอมันสำคัญนะฮะ
อย่ามองแต่หมอมีคนอื่นสำคัญ
ไม่เกี่ยวกับฮาร์ด หรือเปล่า
กลัวอยู่คนเดียวเลย
สำคัญมากนะฮะ เอาวิทย์ต่อให้ปิง300ก็ยังเหนียวแน่นนะฮะ
แล้วเล่นสเกลด้วยนะ
สภาพของเขา
ไม่เจียมปิงนะอย่างนี้
มาแล้วครับแบ็คแคปมาวิทสำเร็จไหม
โอ้ยยังต่อค่ะรอเลยโอ้ย
ซ้ำ
เมื่อกี้
ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ
คือปิงได้แค่นี้คือต้องวิ่งแคปอย่างเดียวใช่ไหม
เรามาดูจิกกี้โลเอากันนะครับคราวนี้เป็นจิกกี้เป็นโลมิ่งโซเจอร์
กิโลเอา เราไป นะ นี่คุณแอลเขาภาคของเขาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเขากลัวคนในเซิร์ฟเงียบเหงา
ไม่รู้ว่าเราอัดนะ
อ๋อตอนนี้อากาศล่วงไป2เดโมก็หายจะไหวไหมเอ่ย
แต่วันนี้คุณ RX เน็ตดีจังปกติออนสกายนี่เห็นหลุดตลอด
จะ อ่าฮะ
เออแอบไปทำอะไรแอบไปติดบนอะไรไว้หรือเปล่า
ต้องถึงกับสินบนเลยนะฮะ
ปกติเห็นวันไหนไม่หลุดนี่ไม่ใช่ RX นะ
อย่าไปทักมันเดี๋ยวมันก็หลุดจนได้หรอก
ไม่เป็นไรมันหลุดเดี๋ยวเราก็ฉุดกลับมาใหม่นะ
มันจะ ฉุดกลับมา
นะ ไม่ดึงนะฉุดเลยบังคับ
เอาปากาแบ็คแคปอีกแล้ว
อืมล่างจะแตกไหมไม่แตกนะวิ่งกลับเข้ามาเอา
อ้าวโอ้โห
เอ็ด
เราเซฟไปอีกแล้ว
กดแคปต่อ
เดโมบากะไป เรามาดู HB บ้างนะฮะเราดูบากะบ่อยไปแล้ว
เออ เออ
โอ้โห เอาบากะเหลือหมอคนเดียวอ่ะ
เด็ด เออ
หมอรอดแล้วน่ะ หมอโดนฟอสยูเบอร์ไป
เอาโดนแคปแล้ว เพราะตอนนี้คะแนน3-3เท่ากันเลยนะ
ตอนนี้ทางบากะเสียเปรียบนะฮะ HB นี่บุกหนักนะ บากะ
ทำ
back cap อีกแล้วอ่ะ
คือ
บากะ back cap มันเป็นแนวใหม่
เอ้ย อีก เนี่ย
back cap ไม่สำเร็จ
อ่า
อ๋อ CR อยู่ไหนเนี่ย อ่า โอ้โห CR ล่วงไปแล้ว
โอ้
สุกนะฮะ ฮีโร่
วิทย์ นะพยายามจะดวลกับ ประสิทธิ์ล่วงไปแล้วนะคุณประสิทธิ์โดน
สองเกานะฮะแข็งแกร่งมาก
แคปได้แล้วไปจุดต่อไปแล้ว โอ้ทำไมอยู่ๆเขาอ่อนให้หรือเปล่าเนี่ย
อ่อนให้เหรอไม่
ตอนแรกเห็นเดือดๆทำไมตอนนี้เหมือนแบบ เหมือนอ๋อหรือตอนแรกคือเขาไฟแรงแล้วคุณตอนนี้ไฟมอดลงหรือเปล่าลมมันแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ กะเขาปรับตัวได้ไง
โอ้ยรอรับแขกในฐานนะรับแขก ยืนรอเลยนะ
HB ต้องควักไพโลมานะฮะไว้เป่ายูเบอร์คงจะยากแล้วสำหรับบากะ
แล้วมาวิก็เดินวนนะกลับลงไปใหม่
มาวิทที่แข็งแกร่งมากนะขนาดเป็นบากะเข้ามาแล้วล่วงไปแล้วหมออยู่ไหนบากะ
อ๋อ เอ้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้โห สตาร์เดสสุกับบาที่แข็งแกร่งเหนียวแน่นนะ
โอ้
คู่นี้นี่จริงๆนะเนี่ย สองสเกลจากบากะนะ
เออเมื่อกี้ไพโลเขาไม่สังเกตเห็นคุณมาวิเข้ามาไง
ตัว
หันหลังให้แล้วโดนยิง
สเกล เล็กมองไม่ทัน
โอ้ไม่ได้ดื่มบองด้วยนะ
เขาไม่ให้ดื่มนะรู้สึก
อ๋อ
ต้องครับระดับขนาดฝีมือขนาดนี้โอ้
เอาเอาเอา ว่า
อ๋อให้ยังไม่ถึงตรงกลางถึงแล้ว หรือยังโคก
ยืนยิงนะคะ
เอ็กซ์ร่วงไปหนึ่งแล้ว CR ยังไง CR ยังไงรอดจบ
ที่แคปได้นะ
กลับได้แต่ว่าฝั่ง HB เขาตายเป็นตั้ง4คนนะเดี๋ยวบักกะก็กลับเข้าคืนได้หรือเปล่าอ้าวหรือเปล่า
เอา ซิกกี้
CR นี่คอสโบ
3-2
นะ บากะต้องไปเยอะแล้ว CR
โอ้
นิดเดียว หมอฮักยังอยู่ดีนะฮะฝากดูนะ
ที่ ดันเลยแล้วก็แคปได้ไป
คาปอนัสนะฮะ โหดจริงๆสำหรับเดโม
อ๋อ แล้วเจอกับโบนัสเล่นสปายก็
เขาเล่นเก่งเยอะนะฮะ
หันไปฉีกซองลูกอมหันกลับมา ตายไปแล้วไม่ใช่นะ ก็ยืนฮิว
อ้าว
อยู่
เออครับ
โอ้ยหมอยูเบอร์สวยมากนะกำลังจะตายพอดียูเบอร์ทัน แล้วก็ตายอยู่ดีนะ
อ้าวตายแล้วเลยอ่ะ ปัดโถเอ้ย
<laughs>
จิกกี้ยังไง
เออ
เลือดลวงแล้ว
ติด ประสิทธิ์นะประสิทธิ์ FC นี่เงียบไปแล้วนะอัดอย่างเดียวไม่พูดเลย
เขา ไปเล่นไพโลแทนใช่ไหมอ๋อ FC
เนี่ยไอ้คนประสิทธิ์ FC หายไปไหนละ
นะ
ส่งเสียงหน่อยดิ
ครับ
ให้หมอกับหมอมันคุยกันอยู่สองคนดูดิ หมอโอกากับหมออาเอ็กนะ
เรามาดูมาวิสนะฮะทำการ back cap แต่คงไม่ไหวแล้ว
เลือดขนาดนี้นี่ลักษณะจะต้องผ่าตัดนะคะคุณ เปิดไฟแล้วลากเข้าห้องเลยค่ะ
ลากเข้าห้องเหรอฮะ
ต้องผ่าตัดนะคะ
ผ่าตัดนั่นเองนะฮะ
เหมือน surgeon ไงก็เอาไม้เบสบอลมาขูดขูดซี่โครงอย่างเงี้ยได้ปะ
ขูดขูดจะดีเหรอฮะ
เอาออกก็พอให้ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ
ผ่าตัดด้วยไม้เบสบอลเนี่ยนะ
ไอ้คนขับนี่รู้ใช่ไหม ยังไม่เคยเล่นต้องลองเล่นนะคะ Surgeon Simulator นะ มันรู้ว่าเป็นหมอมันไม่ยากเลยต้องดื่มเป๊ปซี่ต้องทำอะไรเลย เหรอ
มันง่ายขนาดนั้นเลย
โอ้ยจบทีร้องไห้อ่ะ นี่ยังไง
ใครมันพานอกเรื่องนะ
ก็ อยู่เบอร์เข้ามาแล้วนะ
นะครับกลับมาที่เกมนะ
CR กับเขา
เบอร์จากฝั่ง CR นะฮะ จิกกี้ยังเหนียวแน่น
จิกกี้จิกกี้ทำไงจิกกี้
ที่คุมอูเบอร์คู่นี้ไม่ได้นะฮะยังไม่ตายด้วยเหนียวแน่นจริงๆหมอล่วงไปแล้ว
โอ๊ย
จิกกี้นี่โอ้โห สุดยอดว่ะ ขนาดยูเบอร์มาก็ฆ่าจิกกี้ไม่ได้ฮะ เลือด19ไม่มีกับผงกับฐานจิกกี้
นั้นเฮดพีเขาเล่นรัวๆไงก็ไม่รู้
อ้าวโธ่ ไอ้ปาสิทธิ์นี่ยังเล่นไพโลอยู่อีก
ขึ้นมาเร็วแคปขึ้นมาเร็วเฮดบี
แอบคืนสบายนะบากะล่วงไปเยอะ
ได้ เนาะ หน้าเผาแล้วนะคุณประสิทธิ์
ประสิทธิ์นี่ใช้ไพโลเฉย
อ้าวได้ achievement ด้วย
นั่นใครน่ะ
ไหนฉลาดจะทำวิชั่นตาฝาดนะคะทำไมอยู่ๆเห็น engineer
เอนจิเนียร์ด้วยเหรอ
ไม่มีอะสิถึงบอก
ประสิทธิ์เปลี่ยนไปเป็นเฮฟวี่ซะงั้นนะ
เฮฟวี่
HB นี่เขาอาจจะ ยังไง
อ้าวประสิทธิ์
หมอฮาร์ดหมอฮาร์ดรอด ไปครับ
อ๋อ sticky ไม่เห็นนะเมื่อกี้ sticky bomb อยู่ที่พื้นนะ
โอ
ยิง้ข้างล่างอย่างเดียวเดินมาเหยียบนะก็ตูมกันไปตามระเบียบ ซิทคอนเออ
ซิทคอนแหวะ โต
สกอร์เปียน
ยามเหลือเลย แย่แล้วฮะ
ยืนแคปคนเดียวด้วย มาแล้วพระเอก ไม่ได้ด้วยเพราะเลือดไม่ถึงไม่พอยืนทนนะ ร้องเฮลไม่ช่วยแล้ว สกอร์เปียน
หมอผ่านมาพอดีนะฮะ VR ใช้คอสโปฮิวนะครับสุดยอดนะเท่ฮะ
อีกเดียวไม่ได้ไหมต้องถอยออกมาก่อนนะ
ตอนนี้ HB เปลี่ยนเป็น Spoie นะครับจากคุณคาปอนัสนะฮะ
โอ้ น่าสนมากมาแล้วสปายคาร์โบนัส ไปแอบ
โอ้โห drop คุณฮาร์ดไปแล้วนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนตัวมาก็จัดให้เราเลย
โอ้เทียบกัน
โอ้โห
เก็บมาวิทไปอีกแล้ว
ครับนะ ยังไงเนี่ยเขาแหลก Spoie จะ cap ไหมฮะ Spoie เจอหมอแล้ว
มาชนแล้ว
ยังไงครับ Spoie อ่ะสายถอยกลับ
อุ้ย อุ้ยเอ้า เพื่อนมันวิ่งมาพอดี
เลี้ยวไปผิดทางนะฮะ ก็ผ่านพอดี
โดนชะตาหันไปยิงทางนั้นพอดีนะ
ยูเบอร์จาก CR นะฮะ
เป็นไส้แซนด์วิชอร่อยเลย
HB จะได้
อ้าวคุณอาหลับตา
ไปเลย
เลย อ้าว
ยัง
หมอเขาจ้างมาทำไมมันหลับในหน้าที่เนี่ยยืนเสานะ ตัวเขาไปติดในเสาด้วยนะ
เป็นลม เจอเฮฟวี่ไปโอ้โหเป็นเลย
ปล่อยว่าที่คุณอาเอ็กเป็นบ่อยๆใช่ไหมใช่
ทำไมไม่
เสาคิว
Spoie จาก HB นะฮะส่งทำให้ชนะ
ไอ้ ศพไม่แตกศพไม่เละอันนี้เขาเรียกว่าตายนิ่มนะยืนพิงยืน อะไรอย่างนี้แล้วจะมีท่ากายกรรมบ้างอะไรเงี้ยหลังแต่สะพานโค้งอะไรก็ว่ากันไปนะเออ
เลย
ตัวละครทุกตัวใน TF2 มันจะเป็นพวกกระดูกไก่นะคะ
เออ
กระดูกอ่อนนะแล้วตายก็เออ
โยคะมาระดับ นั้นคลาส ท่ายากก็เยอะนะฮะ
มากเลยโอ้ยคุณพูดอะไรอ่ะ
ฮะ ท่าตายไง ท่าอะไรก็ว่าไป นะ จ้ะ เอาหมอร่วงทั้งคู่
เงียบเลยปล่อยให้หมอมันจับเข่าคุยกันจริงๆนะเนี่ย อ้าว
เออ ก็
เออ
อาเจสุนะฮะ
มา
โอ้โหหมดเลยบากะอีกแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เจอ HB เล่นแบบเอาคลาสไปนะฮะ
โอ้ หมอแคปรอด้วยนะ เอา
ตายแบบนี้
นี่ กันทันไหม
เอาหมอจะกันเองนะฮะ คุณอาร์ตบอกว่าไม่ฮะ จะจัดการด้วยตัวผมเอง ไม่ได้ไม่ได้ฮิวไปเถอะฮาร์ดนะเชื่อฉันเถอะ เอาเดโมโดดไปไหนอะอะไรยังอยู่เลยเดโมโดดไปไหนวะ
หมอหมอ หมอหมอหมอ
ไม่รอดครับไม่มีทางหรอกฮะ
เอา เออ ฮาร์ดหลับไปแล้ว
คุณดอเฟสโดดหนีเฉยเลยนะฮะอ้าว
เอา
HB0 ครับ
เลือดไม่พอใช่ไหม
เขารีบ เดินขึ้นก็ทันนะแต่แก
เอาแล้วจุด3.4นี่ครึ่งครึ่งเลยนะ เว้ย กลางรถแล้วนะจากฟิก
เอาหมอฝั่ง HB ว่าง
นี่ กันเลย
อันนี้คือตาสุดท้ายหรือเปล่าครับแข่งที่5คะแนนใช่ไหมครับ
HB ชนะไปนะครับ
Victory.